เราเป็นลม
มันเลยลมอยู่นั้น
ไม่จ่ายแต่แต่มันลำทีเดียวเดี๋ยวยกยกที่อะไรก็ลุย
มวยเราที่ยกเรานะลุยมอดมวย
ที่ยกที่ยกหลาพี่เลย
นี่ตั้งที่ยกออกมาเต้นเรากันนะได้
ไม่จ่ายไม่จ่ายเดี๋ยวจะมายก
อ่ะ
มันใจดอกเดียวเลยตอนเดียว
ขึ้นได้มา
มันดอกเดียวดอกเดียวเลย มัน มันกะว่ากินข้าวไปขอไปขอกัน
โอเคลูกโอเค
ครับครับลูก
เป็นไงบ้างน้องเป็นไงบ้างการชกไฟต์นี้เป็นไง
ก็อึดนะครับหยุด
เออเฮ้ยเรารู้ป่าวว่าสถานการณ์หลังจากที่หมดสี่ยกเนี่ย
ทำไมตายโห้งไงเรา ทำกันตาย
เรา
น่าจะเป็นตัวอะไรครับ
เราน่าเป็นต่อคือเราก็รู้ใช่ไหม
ครับ ครับ
มวยมวยมวยพรเสน่ห์เดินทำสี่ยกอ่ะ
เราเป็นต่อ อ้าว
ถอยหนีอย่างเดียว
อ่า
ผมถามหลักเกณฑ์กันให้คะแนนยังไงช่องเจ็ดผมทำไม่ถูกแล้ว
อืม
ถอยก็พอบอกถอยก็แพ้
อืม
เดินก็แพ้
อืม
แล้วอาวุธแพ้ไม่ได้แพ้ด้วยอาวุธอ่ะ
อืม
คุณเจ้ามงคลนะ
แต่สี่ยกนี้ เราเรายังได้เปรียบแล้วคิดว่ากลางยกมันเกิดอะไรขึ้น เออเพราะว่าสี่ยกเราเป็นต่อ
ครับ
พอมายกสุดท้ายยกสุดท้ายมันเกิดอะไรขึ้นเออ
ไปล้มลูกเดียวครับล้มเกี่ยวขาล้มลูกเดียว
เราตรงนั้นน่ะ
ครับลูกเดียว
เราตรงนะถ้าเป็นไปได้นี่อยากจะมี rematch นะ
มีครับอยากอยากมากครับ
สงสัยมากเลยไหม
ครับ
วันนี้นี่ที่เราชกกับเขาแล้วดีกว่าเขา
โอ้ยผมผมไม่ต่อยด้วยแล้ว
ครับ
ต่อยก็ไม่ชนะเขาหนีกูเลงกูเลงยังชนะเลยมวย
พูดถึง FC เราหน่อยครับ
ครับวันนี้ครับผมทำผิดหวังครับ
ถึงแล้ว
ขอโทษ FC ทุกคนครับ ครับจับเต็มที่เลยครับ
อ่ะไม่เป็นไรสู้ใหม่น้องต่อยจริงๆต่อยให้ดีนะต่อยให้ดีอ่าโอเคโอเคหน้าหน้าเอ
ครับ
ยังไงเดี๋ยวโอ้
อ หน้าหน่อยหน้า
อ่าเดี๋ยว
สองสองคนเลยนะ มาใหม่นี่สองคนเลยนะกลับมาทำใหม่นี่สองคนเลยนะชนะ
very good very good
วันนี้อีกสามนะ
อ่ะอ้าวเป็นไงบ้างน้องไฟต์นี้
ครับ
เรารู้สถานการณ์ไหมว่า ระหว่างที่เราต่อยอยู่เนี่ย หมดสี่ยกนี่มันเราเป็นต่อเป็นรอง
ก็น่าจะชิงดำครับ เพราะว่าพี่พี่เลี้ยงบอกชิงดำก็ชิงดำครับ
น่าชิงดำ ก็ชิงดำแต่อาจจะไม่รู้ว่าเป็นต่อเป็นรองแต่คือโอเคเกมมันสูสี
ไม่ ครับใช่ครับ
แล้วพอเข้าไปขึ้นไปยกสุดท้ายเนี่ย เราคิดว่าเราเราน่าจะได้เปรียบหรือชนะเขา
น่าจะได้เปรียบลูกที่ว่าเขาเตะเวิร์ดแล้วเราก็ทำเขาล้มทีหนึ่งเราก็น่าจะสู้เขาได้ครับ
โอ้ก็ช็อตนี้น่าจะเป็นช็อต
ครับก็เลยวัดดวงครับ
อ๋อ อืมช็อตนี้คือเรียกว่าเข้าโกเลยว่างั้นเถอะเข้าโกเลยเอาพูดถึงคู่ต่อสู้หน่อยวันนี้ก็เป็นไง
ครับ เขาก็แข็งอยู่ครับ เขาเด็กเขาตัวใหญ่กว่านิดนึงเหลี่ยมกว่านิดนึง
เย็ดแม่กูเนี่ยของมัน
แข็ง
ยังพอเอามาให้พี่
ไฟต์หลังๆเราเป็นไงมั่ง
ก็ชนะ
เฮ้ยไม่ไม่ค่อยอยากพูดเลย
ครับ
มีไหมไฟต์หลังๆเป็นไงบ้าง
ครับ
ไฟต์หลังๆเป็นไงบ้าง
ไฟต์หลังๆ ไม่ได้ต่อยนานครับห้าหกเดือนเหมือนกัน
ไม่ต่อยเอาไฟต์ล่าสุดอะไฟต์ล่าสุดเป็นไง
ชนะงาเทาครับ
ไปชนะโอ้ชนะงาเทามา โอเคแต่ไฟต์นี้ก็เรากลับมาหายใจ
ครับ
ก็เรียกว่าสร้างความมั่นใจให้พอสมควร เอาพูดถึง FC พี่น้องพี่เชียร์เราอยู่
ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ที่ช่วยเชียร์และติดตามผมมาตลอดครับ
อย่าอย่าลืมขอบคุณอย่างนี้อย่าลืมขอบคุณอาจารย์เฉียบเลย
ครับขอบคุณอาจารย์เจียบแล้วก็บังแขกนะครับ
โอเคโอเค
ครับที่ช่วยดูแลครับ
โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับโอ้ thank you thank you.